เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมเซฟนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม ห้ามแฟบนะครับ ห้ามแฟบให้แม่เห็นนะครับ ผมไปเจอมาในสักอย่างนึงเลยกันนะครับ ผมจำไม่ได้ ผมโหลดมาในเครื่องไว้แล้วนะฮะ แล้วแบบไถดูแบบว่ามีอะไรบ้างในเครื่องก็เจอเกมนี้ก็เลยแบบ อืม น่าสนใจเนี่ยครับ ห้ามแฟบฮะ โอเคครับ เล่นกันเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา <laughs> แม่ ได้ยินเสียงแม่ ไปครับ สอนกันต่อ อืมสามเปอร์เซ็นต์เฮ้ย เสียงอะไรวะ ไม่มี ไม่มีหรอกนะ แฟบต่อกัน ปะตะตะตะ ผู้ชี้มาแล้ว มาแล้ว ปิดปิดปิดสวัสดีครับ คุณแม่ สวัสดีครับคุณแม่ เดินจังวะ อืม สำเร็จของไพ่สำเร็จของไพ่ ปับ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 วะ ไม่มีครับ ต้องมาฟังเสียง ตัวเองชักวู้นะฮะ เอาค้างค้างค้างมือล็อก แอะไม่มี ชักต่อละ เอาหำหนีบแล้วมั้ง <laughs> หำนนหนีบแล้วมั้งนั่นแก อุ้ย แม่มาครับ ไม่มีไม่มี ดูต่อเลย ต่อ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 อือจะเสร็จแล้วครับ <laughs> โอ้โหชักนานซะด้วยนะฮะ กูเหนื่อย ไม่วะ ไม่มีไม่มีต่อต่อต่อยาวๆครับ แฟบแฟบยาวแฟบยาว หืม อยู่ข้างหน้า สวัสดีครับ คุณแม่ คุณแม่ไม่อยู่ หนูล่าเริง <laughs> โอ้โหเหนื่อยมือกันนะ อะไรวะเสียงแฟบแล้วแหละ อืม เมื่อไหร่จะเสร็จวะเนี่ย จะเสร็จไหมวะ แฟบ มีรูปอื่นไหมเนี่ยทุเรศชิบหาย หุยหุย มาแล้วมาแล้ว เขามาหรือเขาไปวะ แม่มันใกล้ถึงจุดสูงสุดแล้วเนี่ยโอ้โหพิวดีพาย สงสารเขาโคตรเขาต้องมาเจอผมชักโว่ตัวหน้าหน้าเขาเนี่ย <laughs> มีอื่นไหมฮะ มันก็ต้องเป็นแฟบกันอะไรแบบนี้วะเนี่ย ไม่มีไม่มีไม่มีแฟบกับดอลลาร์นะ เสียงหายใจครับ เสียงหายใจรอหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ ดูต่อ ปะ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  สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับผม แอะ อ่าเป็นเป็นโอ้โหดูแลวทำ หุยแม่ แม่วิ่งมาเร็วเกิน คุณแม่คุณแม่อยากดูเหรอครับเดี๋ยวผมจะได้แบ่งปันเนาะเอาไหม สักเครื่องหนึ่ง โอ้โหแล้วเป็นรูปโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะ ใจเย็นครับแม่ หุยหุยปุ๊บโอ้โห ไม่ครับ เร็วมาก เป็นเกมผีที่สมจริงอ่ะเออนึกว่าจะล็อกแล้วเนี่ยครับพิบพับเนี่ย มายังวะ ไม่ได้ยินเสียงเลยครับสี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ มามามา ได้ยินเสียงครับเสียงเดิน ครับดิผมเข้าไปนอนครับ ไม่ต้องห่วงครับ จริงๆ โอ้โหเฮีย รูปอะไรวะ อืมแฟบต่อแฟบต่อ กำลังได้ที่เลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์อีกแล้ววะเนี่ย คนอาจจะงงว่าผมกดแฟบยังไงนะฮะผมผมกดแฟบแบบว่า double click ฮะ หุย แม่ ไม่มีอะไร โอ้ยเชี่ย เอ้า กลับปิดประตูเอง แกปิดประตูเองคนลุกสู้เลยไม่ทำแบบนี้มันรู้สึกบุกรุกความเป็นส่วนตัวนะครับเนี่ย จริงๆโอ้ย เริ่มใหม่ ชักต่อครับใครไม่รู้ครับใช่นี่ปะ อ่าคนที่แบบทำแบบ basic อะไรอะ how to basic อะไรมันใช่ป่าวะ โต๊ะคอมแล้วก็มีนี่ครับ มีทิชชู่นะครับแล้วก็มีแท่งไฟ อืมปะแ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 ปะ เริ่มเหนื่อยเริ่มเหนื่อยเริ่มเหนื่อย กูก็เริ่มเหนื่อยเหมือนกัน <laughs> กดรัวๆเลยได้ยินเสียงกดผมปะ หุยหุย แม่ แม่ หมาม โอ้ย หัวอยู่ไหนวะ <laughs> หัวกูอยู่ไหนวะเนี่ย หุ้ย เสียงเดินครับ อะไรครับไม่มีแม่โคตรน่ากลัวเลยดูดิ ไม่มีครับ เออ ปิดปิดปิด แม่ทำไมมันล็อกห้องวะจบเลยนะล็อกห้องนะ ชักต่อครับอะไรสกายริมมันอะ เอ้ยไม่ใช่ดิมัน The Elder Scroll นะครับ Scroll ด้วยนะ ให้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จะถึงหรือไม่นะครับ เราต้องดูกันนะครับว่า ผมจะสามารถ เสาในถึงจุดสูงสุดได้หรือเปล่า มีลูกอื่นไหม ไอ้คนรู้หุยแม่ หุย โคตรเร็วเลย คิดไปเอง คิดไปเองครับผมไม่ได้ แฟบนะ บางทีผู้ชายก็ต้องการแฟบบ้างนะครับปกติ เครียดไง ชักต่อแล้วโอ้พิวดีพายผม น่ารักใช่ไหมล่ะผมรู้ โหผมวันนี้นะผมกดทันอะ เมื่อกี้เหมือนจะกดไม่ทันแล้วนะครับ เสียงมันดังเหลือเกินนะเสียงแฟบรอน ป๊อแปะป๊อแปะเลยอะ สามสี่สิบแล้วครับ ใกล้ถึงสุดละ แม่ เสียงแม่เดิน เหนื่อย ไม่มีอะไรผมต่อนะ ผมต่อนะ ผมต่อนะ แปะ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  ลุงคนนี้น่าสงสารมากเลยครับเนี่ย มาฟังมาดูรูปผมแปะอยู่นะ <laughs> มาดูรูปผมแปะคืออะไรวะ ลุงคนนี้เขาอาจจะเศร้าจริงก็ได้นะครับดูสายตาเขาสิครับ เศร้าโศกมากนะครับมาดูผมแปะนะฮะ เฮ้ยจะเสร็จจะเสร็จเสร็จให้มันเสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว เสียงเสียงมาเสียงมาเสียงมา เฮ้ยเฮีย เอ้า กูตายได้ไงวะกูรู้ซิปเหรอลืมรู้ซิปพูดเสียงหลงเลยผมลืมรูดซิปเหรอครับคุณแม่ ใจเย็นครับ มันจะหนีบ เข้าใจไหมมึงล็อกประตูก็จบแล้วล่ะ จริงแต่เล่นได้ผ่านจริงเหรอเกมแบบนี้ <laughs> ผมต้องเล่นให้ผ่านจริงเหรอครับเกมแบบนี้